ครับผมครับสวัสดีครับ FC คนมากามร้อยเอ็ดครับผมกับวุฒิชัยหลักร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เจอกันวันที่ 17 ตุลาคมนะฮะแป๊บเดียวก็ครึ่งเดือนแล้วฮะ ครึ่งเดือนอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือว่าถ้าตีเล่นก็2 อาทิตย์ครับผมก็ออกพรรษาแล้วครับ แป๊บเดียวก็อาจจะมีงานรถแห่บ้างงานอะไรต่างๆนานาที่มันยุ่งยากเยอะครับผมครับวันนี้ผมจะมาอธิบาย หรือว่ารีวิวรถวิบาก2คันครับผมตั้งแต่เมื่อคืนหรือว่าเมื่อวานที่ได้มา2คันครับผมครับเป็น CR ปี 16 ครับผมหัวฉีดนะฮะครับแล้วก็ KX ปี 07 08 09 อะไรว่าไปเรื่องปีผมไม่ซีเรียสหรอกขอให้ติดได้เครื่องฟิตติดได้ติดง่ายโอเคแจ๋วนะฮะเพราะว่าวุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดหรือว่าคนใจคนจนจัดให้นะฮะมีรถเก่าสามารถตีเทิร์นได้ครับผมท่านไหนมีรถเก่าสามารถปรึกษาได้ครับโทรหาได้เลยครับหลังไมค์ทั้ง2เบอร์นะฮะถ้าเบอร์หนึ่ง โทรติดหรือไม่ติดยังไงก็ไม่ว่ากันเพราะว่าลูกเล่นโทรศัพท์ครับวันนี้เดือนนี้เป็นวันที่เขาปิดเทอมนะฮะเบอร์ที่2ติดทันทีรับทันทีนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันครับผม มาตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆครับแดดกำลังโอเคกำลังออกครับตัวนี้รีวิวอ่ะตัวนี้เป็นปี 16 ครับผมเป็น CR ครับผมหัวฉีดครับ เมื่อวานสนใจอยู่ประมาณ10คน ทั้งพี่ชายออสเตรเลียครับแต่ว่าผมแนะนำพี่ชายออสเตรเลียครับผมเอาไปเลยจบข่าวที่พี่อยากได้หัวฉีด ที่พี่อยากได้ระบบหัวฉีดต่างๆนานา อีกแล้วครับ ของแท้ต้องมีรถผ่านนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเดิมครับอยากถามจริงๆเลยนะฮะโอเคตัวนี้ปี 16 ครับผม CR ครับผมเขาบอกว่าเจ้าของเดิมบอกว่าแต่งครับคันเกียร์แต่งเนี่ยมาดู คันเกียร์แต่งเนี่ย โอเคฝาคลัตช์แต่งมาดูฝาคลัตช์ คลัตช์ออโต้ครับผมคลัตช์แมลงมุมนะฮะถ้าเป็นยี่ห้อก็ผมอ่านไม่ออกครับท่านไหนที่เคยเล่นก็น่าจะรู้จักครับเป็นคลัตช์ออโต้ครับ ทดกำลังอัดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยของเขาก็เข้าเกียร์ change เกียร์โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะแล้วก็ระบบเบรกฮะนี่ฮะ ครับโอเคนะคันนี้เดี๋ยวจะพาฟังเสียงดูเมื่อวานก็ลงคลิปไปแล้ว1คลิปแต่ว่ามันสั้นไปหรือรายละเอียดนะฮะมาดูกันว่าตอนนี้ยังไม่เคยสตาร์ท โอเคนี่ท่อครับผม ยังไม่เคยอุ่นเครื่องครับผมจะติดง่ายไหมนะฮะ แต่ส่วนมากก็ถ้าท่านไหนเคยใช้ CR จะรู้ท่านไหนเคยใช้แวนชัดจะรู้ท่านไหนที่เคยใช้ KX จะรู้นะฮะมา เครื่องนิ่มครับ ท่อแฝดครับตัวนี้ท่อแฝดครับผม ท่อคู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเกรงใจชาวบ้านเขาครับเพราะว่าหนึ่ง รถพวกนี้จะเสียงดังมากครับแล้วก็เบิ้ลติดมือนะฮะรีวิวแค่นี้พอครับเครื่องการันตีครับเอกสารสรรพสามิตครับ แท้แน่นอนจากศูนย์ฮอนด้านะฮะโอเคเรื่อง CR จบไปไหม เวลาไม่ยาวครับเพราะว่าเราจะทำแบบเร็วๆตัวนี้เป็น KX ครับ KXB 08 07 08 ว่ากันไปครับของป๋าลมนะฮะครับพอดี FC อยากเห็นคลิปเห็นอะไรติดตาติดง่ายไหมยังไงฮะโอเคมาดูเหมือนเดิมครับมาดูฝั่งนี้ก็ได้ ติดง่ายไหมนะ ยังไม่เคยสตาร์ทครับผม เอ้า อะไรวะ อะไรวะ ติดง่ายมากครับผม วางขาลงก็ติดครับ เรียบร้อยครับ คันเร่งแตะไม่ได้ครับโคตรแรง โอเครีวิวข้างๆ การติดง่ายครับผม โอเค รีวิวเรื่องติดง่ายทั้ง CR และก็ทั้ง KX ครับผมมาเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้ครับรอ FC มารับครับผมหรือว่าคนที่พร้อมจบนะฮะจัดไปครับผมคันเขียวจัดไป ครับคันแดงยังว่างนะฮะ คันแดงก็อยู่ที่ ซื้อมา130,000ครับผมจัดไป120,000พอหรือว่าจะเอารถเก่ามาตีเทิร์นได้นะฮะจัดไปครับนี่บางท่านคอมเมนต์มาราคากี่บาทราคาเท่าไหร่ปีอะไรปี16ครับ มีสรรพสามิตครับผมนะโอเคฝากด้วยครับเรื่องรถจบไปมาดูนี่มา ไฮไลท์วันนี้ของงานมาดู ตัวนี้ เป็นรถของป้าป๋าอยู่ที่สงขลานะฮะเมื่อวาน เราส่งรถของป๋าหนองพอกไปแล้วครับผมเหลือเก็บงานนิดหน่อยว่ากันไปป้าป๋าจะได้เบาะสีส้ม การโคลนแล้วก็ อะไร กันตกขอมีตาข่าย แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวเราจะทำให้ป๋าวันนี้ครับผมครับวันนี้ เราทำของป้าป๋าอยู่ที่สงขลาเนี่ยทำวันเดียวครับขนาดจาเต้กองบูดหรือว่าจาเต้สองทีไม่มา เรายืนโครงได้ครับผมยืนโครง อุ้มเครื่องยกเครื่องขึ้นใส่ล้อได้ครับ วันนี้อาจจะเสร็จด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนี่ เราทำแค่วันเดียว ครับเมื่อวานยังส่งของป๋าน้องพอกอยู่110ไอสตาร์ทมือ ยังจอดอยู่เลยครับแล้วก็คันนี้ขึ้นลำเรียบร้อยเราใช้เวลาทำคันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ3 วันถ้าทำเต็มๆนะฮะอะไรครบช่างมาพร้อมหน้าที่พร้อม3 วัน3 วันต่อคันก็ทำได้ แต่ถ้าอะไรไม่ครบก็เลทไป1 อาทิตย์ถ้ารุ่นไหนที่มันทำยากครับผมก็อยู่ประมาณ3 อาทิตย์หรือ1 เดือนก็ว่ากันไปก็ขออภัย FC นะฮะไม่ได้ดราม่าไม่ได้ว่ารัดคิวเอยอะไรเอยนะฮะเราทำอยู่ทุกคันมีเวลาของมันนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูเวทีอีกคันหนึ่งมาดู รถชุดนี้ผมพอใจมากเลย2 คันฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ รถแห่ของเราครับก็ทั้งทำงานหน้าร้าน ย้อนแสงไหม นี่ก็ได้ ทำงานหน้าร้านทั้ง ทำงานรถแห่ครับเก็บงานรถแห่ของเราครับก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วครับเราทำพัฒนามาเป็นเวทีต่ำครับดูผมยืนครับนี่ ก็เท่ากับหน้าอกเรานะฮะแล้วก็สามารถซิกแฮนด์ สามารถจับมือหางเครื่องได้สามารถจกได้บายได้นะฮะหรือว่าสามารถจับหำนักร้องได้โทษทีขออภัยครับผมโอเคเนี่ยแล้วจะมีขาครับที่ต่อไปก็คือทำขาขาเรามีแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำแค่รีวิวให้ท่านดูว่า รถเราจากคำสบประมาทที่เป็นคันเล็ก จากคำสบประมาทที่ เรา ไม่ต่ำหรือว่า ไม่สามารถที่จะไปอะไรล่ะ เข้าถึงนักร้องดนตรีอะไรได้ครับนี่มาดูใกล้ๆนี่ นี่กองครับผมกองจัดให้แล้วครับ เวทีเครื่องเสียงจบครับแดนเซอร์ โคโยตี้หรือว่านักร้องจบครับเนี่ยโอเคซิกแฮนได้ครับสาธิตได้ สามารถโอเคเข้าถึงได้ครับนี่แหละโอเคเวลา รับงานของรถแห่ครับตอนนี้ก็แข่งขันกันมากครับทั้งราคา ทั้งรถใหญ่12ล้อ10ล้อ6ล้อครับก็เห็นใจครับเข้าใจกันทุกคนถ้าใครเคยเล่นจะรู้จักนะฮะไม่ต้องดราม่าไม่ต้องบูลลี่กันครับ คนไหนเก่งคนไหนดีคนไหน รับงานดีคนไหนที่สามารถทำให้ลูกค้าหรือว่า FC สนุกสนานยินดีด้วยครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสำหรับรถแห่สามพี่น้องร้อยเอ็ดครับผมแล้วก็ติ่งโอเดโอนะฮะตามสีใหม่ครับเห็นดูการ์ตูนไหม เนี่ย ตัวนี้ก็หมดหลายหมื่นครับหลายบาทครับผมสำหรับลายเส้นนะฮะโอเคเดี๋ยวสายแล้วครับวันนี้เราขอทำงานครับผมแล้วก็จัดส่งอะไรนะครับผมครับอย่าลืมครับทำยอดแล้วก็คิวงานมาเลยนะฮะ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ